Again. Uh, uh, please don't call my phone again. Uh, uh.
คลิปนี้มาพูดถึงงานออสการ์ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วย ล่าสุดค่ะงานออสการ์ปีนี้นะคะ มีจำนวนผู้ชมเพิ่มขึ้นจากปีก่อนอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด ล้านวิวนะคะ สูงสุดในรอบ ห้า ปี โดยมีจำนวนผู้เข้าชมมากกว่างานแกรมมี่ที่เคยทำไว้ที่ สิบห้าจุดสี่ ล้านค่ะ และอีกงานหนึ่งนะคะ ที่เอามาเทียบกันก็คืองาน Golden Globe หรือว่าลูกโลกทองคำ รวมถึงเป็นครั้งแรกที่มีการพูดถึงบนโซเชียลที่โดดเด่นมากกว่างานแกรมมี่และก็ซูเปอร์โบว์นะคะ ยินดีกับน้องลิซ่าที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานด้วยค่ะ ซึ่งทาง เอ บี ซี นะคะก็มีการออกมาขิงสถิติ ซึ่งกิมมิกนี้นะคะของเมามอย ซึ่งเขาไปจัดที่โรงแรมใช่ไหมแล้วก็จะมีห้องส่วนตัวให้แต่ละเซเลบนะคะแล้วเพื่อนๆดูน้องลิซ่าของเรานะคะ จัดเตกิล่าอีกแล้ว มันจะมีโมเมนต์ตอนที่น้องลิซ่าเข้าไปในห้องนะคะ แล้วก็มีแก้วเรียงๆและน้องลิซ่าก็มีการถือสิ่งหนึ่ง เขาบอกว่าเป็นโมเมนต์น้องลิซ่ากำลังเปิดขวดหลังร่วมเดินพรมแดงนั่นเองนะที่งานออสการ์ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ขวดที่เปิดนั่นก็คือขวดที่ชื่อว่า Clase Azul Reposado Tequila ซึ่งเป็นเตกิล่าแบรนด์ดังจากเม็กซิโกว่าอย่างนั้นค่ะ หากสังเกตความเป็นลิซ่าและก็เตกิล่าก็ยังมีปรากฏการณ์ใน เอ็ม วี เพลง Fuck Up the World นะคะที่เป็นเตกิล่าแบรนด์โซลิสกาซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางแบรนด์นี้ก็บอกว่า สี่ เดือนต่อจากนี้เรียกเราว่าโซลิซ่าเพิ่นว่า โอ้โห น้องลิซ่าก็คือมีการตบฝาใช่ไหมนั่นเพื่อนๆ ตบฝาก่อนเปิดนะคะเรียกได้ว่าเคสเครื่องดื่มคือจึ้งมากแล้วก็ท่าเปิดใดๆ แล้วก็สนุกสนานมากๆนะตอนที่ได้เปิดนะคะ น้องของเราก็คือชื่นชอบเตกิล่ามากๆ ไปให้สุดเลยค่ะในอนาคตไม่แน่นะ อาจจะมีการเปิดตัวเตกิล่าแล้วหนึ่งค่ะลูกสาวอ้าวทุกคนคะอย่างไรก็ฝากทุกคนไป engage คลิปนี้กันด้วยนะ ค่ายลาวของเรานะคะมาลงให้ได้ชมกันแล้ว
Again. Uh, uh, please don't call my phone again. Uh, uh.